โปรตีนจากสัตว์ดีกว่าจากพืชจริงหรือเปล่า คือการจะตอบคำถามนี้ได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าดีกว่าในด้านไหนนะครับ ถ้าพูดถึงการเป็น complete protein นะครับ หรือการมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนเนี่ย ก็มักจะเป็นโปรตีนที่มาจากสัตว์นะครับ ส่วนโปรตีนจากพืชนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ไม่ได้ครบถ้วน ยกเว้นนะครับ ถั่วเหลืองกับถั่วลันเตานะครับ คือมันก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็คือแค่ผสมถั่วผสมธัญพืชให้มันหลากหลายขึ้น ก็สามารถที่จะเป็น complete protein ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องของการดูดซึมแล้วก็การนำไปใช้นะครับ พวกเวย์นะครับ แล้วก็โปรตีนจากสัตว์เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่าพืชนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการสร้างมวลกล้ามเนื้อนะครับ จากงานวิจัยนะครับที่เขา test กันระหว่างเวย์กับโปรตีนจากถั่วลันเตาเนี่ย โดยคน test เนี่ยก็จะได้รับปริมาณโปรตีนกับ บี ซี เอ เอ ที่เท่ากัน ปรากฏว่าก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยปริมาณพอๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเลือกทานแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แล้วก็การแพ้อาหารของตัวเองได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์ กดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ